จะถือยังไงให้มันเห็นดีอะนี่อะเราจะกลับข้างกันทำไมโอ๊ย <laughs> ยากจังเลย ไม่เคยรีวิวรองเท้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะเอาน้องคนนี้มารีวิว นี่ น้องรองเท้า GUCCI นะคะ ที่เอฟซื้อเมื่อประมาณเดือน เหมือนจะมีนามั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็เอฟก็ใช้มาตอนนี้ณวันที่เอฟอัดเนี่ยกำลังจะเข้ามิถุนานะคะ ก็เกือบ3 เดือนแล้วนะที่เอฟใช้น้องมาแล้วก็ใช้ค่อนข้างเยอะใส่บ่อยนะคะ แล้วก็แอบ spoil เลยว่าไม่ผิดหวังอ่ะ <laughs> นะไม่ผิดหวังที่ได้น้องมานะคะ ในคลิปนี้ก็จะเอาน้องมารีวิวอ่ะเดี๋ยวต้องโชว์ด้านนี้เนาะแป๊บนึงนะ ถือไม่ถนัด อ่ะในคลิปนี้เอฟก็จะเอาน้องมารีวิวนะคะว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงแล้วเราควรดูแลน้องยังไงเนื่องจากน้องเป็นสีแบบอย่างเงี้ยมันเป็นขาวทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่ขาวแบบขาวโอโม่นะเนี่ยถ้าเทียบกับตุ๊กตาข้างหลังเนี่ยตุ๊กตาข้างหลังตัวนี้จะเป็นขาวโอโม่น้องปาวาวเนี่ยนะคะแต่ว่าน้องคนนี้จะเป็นขาวออกแบบ ivory หน่อยๆ off-white นิดๆนะก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าเอฟรักษาน้องยังไงบ้างเพราะว่า3 เดือนที่เอฟใช้มาเนี่ยเอฟก็แบบถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เด้อนะ <laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เพราะว่าแว็บแรกที่ซื้อเนี่ยถ้าใครได้ดูคลิป unboxing นี่อันนี้เดี๋ยวเอฟลิงก์ไว้ให้นะคะก็เอฟจะพูดในคลิป unboxing เลยทุกคนว่ามันน่าจะแบบ burn แน่นอนมันน่าจะพังพินาศแน่นอน เพราะว่ามันเป็นรองเท้าสีขาวและพื้นฐานเอฟเป็นคนซุ่มซ่ามนะคะก็วันนี้จะเอามารีวิวกันว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะเริ่มจากสภาพก่อนเลยแล้วกันว่า3 เดือนแล้วมี wear and tear หรือว่าร่องรอยของการใช้งานเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะก็ให้ดูข้างหน้าก่อนอันนี้เอฟเช็ดแล้วนะ <laughs> ถึงได้มาถือไปถือมาเนี่ยเช็ดแล้วนะคะก็ด้านหน้า ยังไม่มีริ้วรอยอะไรที่แบบเด่นชัดจนแบบโดดเด้งออกมา นะคะก็ถ้าเอฟดูด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่มีรอยอะไรเลยทุกคนเอาจริงนะ ไม่มีรอยอะไรเลยนะคะมีแบบรอยเหมือนแบบเตะโต๊ะเตะอะไรนิดหน่อยซึ่งแบบมองในเนี่ยไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นรอยดำๆแบบเล็กๆเท่านั้นเองนะคะก็น่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็ถามว่ามีอะไรไหมก็อาจจะเป็นรอยย่นของหนังเวลาเราเดินน่ะ จะเห็นไหมเนี่ยทุกคนดูนะเดี๋ยวนะ เนี่ยทุกคนจะเห็นรอยพับของหนังตรงนี้ปะ ก็แล้วก็ด้านตรงนี้มันจะมีความงอไปงอมานิดหน่อยนะคะคือมันเป็นลักษณะของการที่เวลาเราเดินนะทุกคนเวลาเราเดินมันจะมีการแบบหักงอของตัวรองเท้าอยู่แล้วถูกไหมฉะนั้นน่ะตรงนี้จะนับเป็น wear and tear ไหมเอฟก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นนะคะมันก็จะมีความแบบงองอย่นย่นของหนังนิดหน่อยซึ่งเอฟมองว่าถ้าซื้อมาใส่ยังไงก็เกิดขึ้นแน่นอนนะคะเนี่ยประมาณนี้นะ ก็ ถือว่า ในส่วนของรูปลักษณ์ด้านหน้าของน้องเนี่ย ด้านตรงเนี้ยหนังด้านหน้าที่เป็นแบบจุดที่เด่นที่สุดเนี่ยก็คือออกมาแบบได้ดีมาก <laughs> รักษาสภาพได้ดีมากนะคะอาจจะมีตรงปลายตรงเนี้ยไอ้ปลายที่มันเป็น เหมือนเข็มขัดเนี่ยค่ะก็อาจจะมีย่นย่นนิดนึงน่าจะเกิดจากการที่แบบเดินไปกระแทกอะไรเพราะว่าน้องจะแหลมออกมาแบบนี้นะก็อาจจะมีย่นย่นนิดหน่อยโลโก้ GUCCI ก็คือไม่มีริ้วรอยเลยทุกคนนี่ ยังทองสวย เรียบเนียนนะคะในส่วนของหัว รองเท้าก็อาจจะมีรอยเตะบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะมองไม่เห็นนะเอาจริงนะ ถ้ามองในกล้องอะมองไม่เห็นแต่อาจจะเห็นนี่เห็นปะ มันจะมีความแบบดูเหมือนไม่เรียบนิดหน่อยเพราะว่ามันจะมีการเดินเตะนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นนะคะ <laughs> น่าจะความซุ่มซ่ามส่วนตัว นะ ทีนี้มาดูด้านหลัง อ๋อก่อนดูด้านหลังให้ดูตัวนี้ก่อนตัวโลโก้ GUCCI กับตัวหัวใจแดงก็ยังดีอยู่นะคะทุกคนยังไม่มีการแบบลอก fade หายไปนะตอนแรกเอฟก็แบบโหมันเป็นสีทองอยู่อย่างนี้ใส่ไปสักพักมันต้อง fade หายกลายเป็นแบบ GUCCI ตลาดนัดแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังโอเคอยู่นะเอฟก็ใส่แบบจริงจังอยู่นะทุกคนไม่ได้ใส่แบบว่าเล่นๆ <laughs> ไม่ได้มาเล่นๆด้านในก็จะเป็นแบบนี้อาจจะมีสีเข้มขึ้นนิดนึงน่าเกลียดปะ น่าเกลียดปะเกิดจากการที่ใช้งานจริงแล้วจะบอกว่าเดินค่อนข้างเยอะด้วยสำหรับคู่นี้นะคะแล้วก็ด้านหลังส้นเนี่ย ก็ยังโอเคอยู่เด้อนี่นะคะโอเคอยู่ ไม่มีรอยอะไรใดๆนะส่วนด้านล่าง ก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่เอฟเคยบอกเอฟไปติดตัวพื้นรองเท้ามาแล้วนะคะเป็นรองพื้นนะก็ติดเป็นสีดำเอฟเห็น บางคนน่ะติดเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ซึ่งตอนแรกเอฟก็แบบอยากได้สีน้ำตาลแบบนี้เหมือนกันทุกคนแต่ว่าร้านเขาแนะนำว่าเนื่องจากขอบรองเท้ามันเป็นสีดำแบบนี้ ถ้าเราติดพื้นตัวเนี้ยสีน้ำตาลเหมือนกันน่ะมันจะกลายเป็นว่าสีน้ำตาลน่ะมันจะโผล่ออกมา เวลาเดินแล้วมันจะโผล่ออกมาทำให้ดูแบบเอ้ยมันซ้อนกันหรืออะไรมันไม่เข้ากันอย่างเงี้ยค่ะก็ร้านก็เลยแนะนำว่าให้ติดสีดำให้มันเหมือนกับขอบของรองเท้านั่นเองก็เลยเลือกเป็นติดสีดำมานะคะ ทีนี้ตัวพื้นที่ติดมาคือด้านบนไม่สึกใดๆ ยังเห็นโลโก้ของตัวยางรองเขาอยู่นะคะแต่ว่าส่วนที่มันสึกเนี่ยจะเป็นส่วนส้น นี่ คือเอฟเดินยังไงเอฟก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เอฟแบบไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันเดินแล้วแบบรองเท้าชอบส้นสึกนะคะก็จะมีตรงปลายตรงนี้ที่ส้นแบบสึกไปบ้างนะแต่ว่ายังไม่เยอะนะคะยังโอเคอยู่นะก็ประมาณนี้ถือว่าเป็นรองเท้าที่ wear and tear ดีมากๆเลยทุกคนเอาจริงๆนะ คือเรียกได้ว่าถ้าเกิดมันไม่มีรอยย่นตรงจากการที่เราเดินน่ะมันคือยังใหม่อยู่เลยอ่ะยังเหมือนออกช็อปอยู่เลย นะคะโอเคมากๆสำหรับตัว wear and tear นะคะก็ถือว่าสอบผ่านจริง <laughs> สำหรับรองเท้าแบรนด์เนมคู่แรกสอบผ่านนะทีนี้มารีวิวข้อดีข้อเสีย นะคะ ข้อดีข้อเสียของ F กับน้องคนนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย เอาข้อดีก่อนเลยละกันเนาะเพราะว่าหลายท่านอาจจะอยากรู้ มีหลายท่านมาถามเอฟมากๆเลยว่าแบบเฮ้ยมันใส่สบายไหมมันกัดไหมบอกนะตรงนี้เลยนะทุกคนว่าน้องคนนี้ไม่เคยกัดเอฟเลย จริงไม่เคยเลยคือเอฟไม่ได้กัดน้องก่อนเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบฉันกัดเขาก่อนแล้วเขาเลยไม่กัดฉันกลับไม่ใช่นะไม่เคยกัดน้องด้วยซ้ำนะคะ แล้วน้องก็ไม่เคยกัดเอฟเลย ใส่สบายโคตรๆเอาจริงๆนะ ใส่สบายมาก คือด้านในอ่ะมันบุด้วยหนังนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วเวลาเดินอ่ะ มันก็จะแบบหนังมันนุ่มไงคือมันไม่ได้นุ่มแบบเหมือนใส่ sneaker หรืออะไรขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าเอฟถือว่ามันนุ่มมากๆสำหรับรองเท้าหนังนะคะ คือหนังมันมีความยืดหยุ่นนะเวลาเราเดินเวลาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สึกว่าแบบรองเท้าเราแข็งอ่ะ นะคะ นั่นก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่มันเกิดรอยย่นพวกนี้แหละ เพราะว่าหนังมันไม่ได้แข็งสู้เท้าใช่ไหมล่ะ มันก็จะมีแบบรอยย่นจากการที่เราเดินน่ะเกิดขึ้นนะคะ ก็ใส่สบายมากๆ ไม่เคยกัดเลยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ถามว่ามีน้ำหนักมากไหมก็พอสมควรนะเพราะว่าคือตรงเนี้ยมันก็เป็นหนังใช่ไหมมีโลโก้ที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นพลาสติกหรือโลหะนะ ก็แล้วส้นก็มีความหนาอยู่ ฉะนั้นเป็นรองเท้าที่ไม่ได้เบามาก แต่ว่าก็ไม่ได้หนักเกินไป เดินได้สบายๆนะคะ คือถ้าจะถามว่าเดินยังไงแล้วที่บอกว่ามันไม่กัดเอฟเลยเนี่ยคือ มีวันหนึ่งทุกคนเอฟออกจากบ้านแต่เช้าไปสยามไปนู่นนี่นั่นจนแบบจนเย็นน่ะวันนั้นน่ะเดินเป็น19,000อ่ะ <laughs> เดินเป็น19,000หมื่นกว่าก้าวอ่ะแล้วเอฟใส่น้องคนนี้ไปเดินทั้งวันวันนั้นนะคะ ก็ นอกจากเมื่อยขาเนี่ยซึ่งมันต้องเมื่อยอยู่แล้วมันเดินเยอะเนาะก็ไม่มีอาการแบบโดนกัดหรืออะไรเลยนะคะ แต่ถามว่าเมื่อยฝ่าเท้าไหมก็ยังมีเมื่อยฝ่าเท้าอยู่ด้วยความที่อย่างที่บอกน้องไม่ได้นุ่มแบบ นุ่มมากๆเหมือน sneaker นะคะ ก็ยังมีความแข็งในความเป็นรองเท้าหนังอยู่นะ ก็ยังมีความเมื่อยฝ่าเท้าอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าไม่มีการกัดเลยไม่กัดเลยวันนั้นเอฟรู้สึกว่าแบบโหทำไมน้องมันใส่สบายอย่างนี้วะ <laughs> ทำไมมันใส่ได้คุ้มขนาดนี้นะ อยากไปเอาสีดำเพิ่มเลยเนี่ย <laughs> นะคะ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าแบรนด์เนมรุ่นที่เอฟว่ามองว่าใส่สบายมากๆนะคะ อย่างที่แบบที่เคยเอฟเคยดูรีวิวมาทุกคนก็บอกว่าใส่สบายอ่ะก็ไม่หลอกนะ ไม่แกงนะคะเอฟมาพิสูจน์ให้แล้วว่าจริงๆนะคะอ่ะทีนี้ข้อเสียของน้องนะคือความที่น้องเป็นสีขาวอ่ะทุกคนคืออันนี้อาจจะเป็นเฉพาะตัวรองเท้าที่มันเป็นสีขาวนะคะ เวลาที่แบบคือเอฟเป็นคนซุ่มซ่ามด้วยไงเอฟชอบแบบเตะโต๊ะเตะเก้าอี้เตะกันเอง <laughs> บางทีซ้ายกับขวาเนี่ยเตะกันเองนะมันก็จะเกิดร่องรอยที่แบบมันเป็นรอยข่วนอย่างเงี้ยแบบเป็นรอยชึบอย่างงี้รอยชึบอย่างงี้บางทีเกิดขึ้นนะคะเป็นรอยดำๆที่เกิดขึ้นได้ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบถอดรองเท้าในช่วงเย็นทุกวันแล้วเช็ดมันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดรอยริ้วรอยการแปดเปื้อนได้ง่ายมากๆทุกคนคือเวลาเอฟใส่อะทุกวันอะจะต้องเกิดรอยเกิดขึ้น จะต้องมีรอยเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นมุมนี้เป็นรอยดำหรือว่าตรงนี้เป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบสีดำๆนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่เคยเตะอะไรจนถึงขั้นแบบหนังถลอกนะก็เกิดเป็นรอยสีดำๆขึ้นมาแต่ว่าวิธีการที่เอฟจะดูแลรักษาน้องก็คือเวลาทุกเย็นน่ะเวลาเอฟใส่นะคะก็ตอนเย็นถอดปุ๊บเอฟก็จะเอาทิชชู่เปียกนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเดตตอก็ได้ถ้าเกิดอยากฆ่าเชื้อโรคหรือเป็นแบบทิชชู่เปียกที่มันไม่ผสมแอลกอฮอล์ไม่ผสมน้ำหอมก็ได้นะคะเอามาเช็ดเช็ดไปนั่งเช็ดรองเท้าไป เกิดมาไม่เคยนั่งเช็ดรองเท้าก็นั่งเช็ดไปความที่มันแพงอะเนาะ <laughs> นะก็เช็ดไปเห็นตรงไหนเป็นรอยดำๆก็พยายามถูๆๆมันก็ออกนะคะก็ถือว่าดูแลรักษาไม่ง่ายไม่ง่ายหรอกถ้าง่ายจริงต้องคือถอดแล้วทิ้งแล้วก็วางไว้แล้วมันก็ไม่เป็นไรถูกไหมล่ะอันนี้คือดูแลรักษาไม่ง่ายคือต้องมีการเช็ดเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะคะคือก็แค่ถอดแล้วก็เช็ดไปเรื่อยๆเราก็เห็นว่ามันมีรอยตรงไหนโดนอะไรมาแล้วเราก็เช็ดไปเรื่อยๆส่วนพื้นเนี่ยเอฟก็เช็ดทุกวันเหมือนกันเพราะว่าน้องคนนี้ปกติเอฟจะมี ชั้นวางรองเท้าอยู่นอกบ้านใช่ไหมแต่ว่าน้องคนนี้ด้วยความที่มันแพง <laughs> ก็เลยไม่กล้าทิ้งไว้นอกบ้าน <laughs> เก็บในบ้านนะก็เลยจำเป็นที่จะต้องเช็ดไอ้ตัวพื้นเนี่ยไปด้วยนะคะคือเช็ดด้านบนเช็ดด้านในให้มันเรียบร้อยนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็เช็ดที่พื้นให้มันสะอาดก่อนเก็บใส่กล่องนะคะก็ถือว่าดูแลรักษาไม่ยากไม่ง่ายยังได้อยู่ไม่ได้ลำบากเกินไปไม่ได้ถึงขั้นจะต้องแบบนู่นนี่นั่นกับมันเยอะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอฟอะไม่ได้ไปเคลือบกันน้ำหรือฉีดสเปรย์ใดๆกับน้องเลยนะทุกคนตัวนี้คือได้มายังไงอย่างนั้นน่ะ อย่างเดียวที่ทำก็คือก่อนเก็บก็คือเช็ดน้องนะคะเช็ดให้มันแบบสะอาดเรียบร้อยริ้วรอยอะไรตรงเนี้ยที่แบบเห็นเป็นมุมเป็นรอยดำอย่างที่บอกก็คือเช็ดออกนะคะส่วนใหญ่เช็ดออกนะตอนนี้มีอยู่นิดนึงที่มันเช็ดไม่ออกนิดเดียวแต่เอฟมองว่าถ้าเกิดขัดจริงๆอ่ะน่าจะออกอยู่นะคะก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะทุกคนสำหรับจริงๆข้อดีข้อเสียก็มีแค่นี้แหละนอกนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรเนอะเนื่องจากว่าน้องมันเป็นรองเท้ารุ่นที่แบบมันใส่ได้ตลอดอ่ะอ๋ออีกนิดนึงคือมันความที่มันอาจจะดูชิลแล้วก็ทรงเนี้ยมันอาจจะดูแมนนิดนึงนะคะฉะนั้นเวลาเอฟแบบมันอาจจะไม่เข้ากับตัวเอฟเองอ่ะคือเวลาเอฟไปทำงานอ่ะเอฟก็จะใส่เดรสใช่ไหมเป็นเดรสสั้นใส่น้องคู่เนี้ยเอฟรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้า <laughs> ฉะนั้นน่ะมันก็อาจจะไม่ได้แบบครบทุกลุคจริงๆนะคะซึ่งเอาจริงมันก็ยากแหละที่จะมีรองเท้าที่มันครบทุกลุคขนาดนั้นนะคะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่น้องคนนี้เอฟใส่ก็คือใส่วันหยุดนะวันที่เอฟแบบอย่างเงี้ยใส่เสื้อยืดกางเกงยีนอะไรเงี้ยเอฟก็จะใส่น้องตลอดนะคะเพราะรู้สึกว่าแบบน้องดูแบบชิลด้วยแต่ก็ไม่ชิลเกินไปอย่างที่เอฟเคยพูดนะคะก็ไม่ถึงขั้นแบบดูเป็นรองเท้าแตะเกินไปนะก็ยังโอเคมากๆเลยนะคะก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนก็ด้านในก็ประมาณนี้ อาจจะมีรอยเท้านิดหน่อย เหงื่อออกเท้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่นะคะ คือซื้อมาใช้งานอะแล้วใช้เยอะด้วยอะเอาจริงนะ เอฟรู้สึกว่าอันเนี้ยคุ้มแล้วนะคะ เพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมาเอฟก็ใช้น้องตลอดเลยนะคะ ก็น้องก็ยังไม่เบิร์นไม่พัง ยังไม่เน่าอ่ะพูดง่ายๆยังโอเคอยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบอยู่ก็แนะนำมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้ เอฟไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคาขึ้นยัง เพราะว่าตอนหลัง GUCCI มีข่าวขึ้นราคาค่อนข้างบ่อย นะคะ ก็ตอนนั้นที่เอฟซื้ออ่ะมัน 24900 หรือ 24600 นี่แหละทุกคนนะลองไปถามที่ช็อปได้นะคะ ตัวนี้ก็มองว่าราคายังไม่แพงเกินไปสำหรับรองเท้าแบรนด์เนม แล้วก็มีประโยชน์ใช้สอยที่คุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะ เริ่มเมื่อยถือนาน นะก็ถ้าเกิดใครชอบรุ่นนี้อยู่ก็ไปสอยกันได้ค่ะทุกคนนะน่าจะไม่ผิดหวังนะ เพราะว่าได้พิสูจน์มาแล้วจาก F นะที่ไม่เคยซื้อรองเท้าแบรนด์เนมเลยนะคะ ก็ถือว่าชอบมากๆสำหรับรุ่นนี้นะก็ถ้าเกิดใครมีคำถามตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะ แล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคนวางก่อน สวัสดีค่ะ